ฮัลโหลอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ในอยู่ในใจเองอ่ะเย็ดหล่อลั่นไอ้เหี้ย
เอา
อยู่ในใจเองได้ปะดับ
เออ
วะ
บาเธอร์จ๋าหนูจะไปนอนแล้วนะจ๋า หนู
มึงนอนเร็วเกิน <laughs> บางทีอ่ะมึงเลิกโกหกสักทีอ่ะเยี่ยปิ้งไก่
ไม่ เอ้าหนูไปนอนจริงๆหนูต้องไปเรียนแต่เช้า
เฮ้ย ทำอะไรไว้น้อง
บาเทอร์จ๋าขอกำลังใจหน่อยจ้า
วะเฮ้ย เออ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 
โอ้ บาเทอร์ในระหว่างที่บาเทอร์ด่าใครจะรู้ไหมหนูรอกำลังใจอยู่จ้า
เออเออ
บาเทอร์จ๋านะพรุ่งนี้เปิดเทอมพรุ่งนี้เปิดเทอมวันแรกของอาทิตย์เลยนะวันจันทร์เลยจ้า
เออเดี๋ยวกูจัดสัก30 ล้านอะตระกูลเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้มึง20 ล้าน ตระกูลนี้เดี๋ยวกูสัก15 ล้านพอ
อืม
หมื่นเกินหมื่นเกิน
แกว่า เธอจ๋า
เออ
บาเทอร์
ก็บอกอยู่ว่า15 ล้านเนี่ยตระกูลเนี่ยรีเวทเลดี้
โอ้โห
15 ล้าน
บาเทอร์ลืมให้กำลังใจหนูจ้า
อันนี้อะไรเนี่ยวิทย์อะไรเนี่ย30 ล้าน
เอาบาเทอร์จ๋าแล้วถ้าบาเทอร์ไม่ให้กำลังใจ
มึงโทรทำเหี้ยอะไรวะเยอะแยะไอ้เหี้ยปิ้งไก่
บาเทอร์
มึงคิดว่ามึงทำงานอยู่นี่ไงชุมทางโทรศัพท์ไงไอ้สัตว์ ฮะ
ไม่จ้าก็ ไม่ก็หนูจะไปเรียนแล้วนี่หนูก็เลยจะ
ฮะมึ
ไอ้นี่ก่อนจะบาเทอร์
งเป็นลูกอีลอนมัสก์ทำสตาร์ลิงก์ไงไอ้สัตว์ ฮะ
<laughs>
ไอ้ปิ้งไก่ไอ้เวน
ไม่ ไม่ ไม่ใช่จะบาเทอร์บาเทอร์รักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
มึงเดินไปนั่งเนี่ยมึงเดินไปนั่งคนหนึ่งแต่ว่ามึงนั่งพื้นอะ <laughs> บอกด้วยว่าพร้อมคุยแล้วบอกด้วยว่าพร้อมคุยแล้ว
พร้อมคุยแล้วครับ
<laughs>
รบกวนช่วยนั่งบนโซฟาให้ด้วยนะคะ
บอกว่าพอดีผมเป็นคนแถบทางแถวกาฬสินธุ์ผมก็เลยนั่งโซฟาไม่เป็นครับนั่งเป็นแต่พื้น มากินข้าวนำแน่อ้ายมึงเรียกเขากินข้าวด้วย
ผมเป็นคนแถบกาฬสินธุ์ครับนั่งโซฟาไม่เป็น
กินข้าว
กินข้าวนำแหน่อ้าย
<laughs> เฮ้ยมึงขำเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยใครขำวะมึงขำไอ้ไหนคนพูดอะไอ้ควายเอ้ย
วงกระซิบพี่บอกไป
เอ้ยมึงนี่ดิ
มากินข้าวนำในอ้าย
เฮียมึงคนพูดมึงขำเว้ยมึงอย่าติดขำดิ
รบกวนนั่งบนโซฟาด้วยค่ะ
ผมบอกแล้วผมคนกาฬสินธุ์ผมนั่งโซฟาไม่เป็น
กาฬสินธุ์ก็มีโซฟานะเดี๋ยวรบกวนขึ้นนั่งข้างบนด้วยค่ะ
<laughs> ผมนั่งไม่ได้แค่ไม้อะบอกเลยแค่ไม้อะมีไม้ให้ผมนั่งไหมอะแค่ไม้อะ
ผมนั่งเป็นแต่แค่ไม้อะครับมีแค่ไม้ผมนั่ง
<laughs> เออ เออเอาเอาเอา ถ้าได้คุยก็คุยเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปต้มต้มตับที่หลังบ้านละพอดีว่าแม่ผมตามเดี๋ยว แม่ผมอยากทานตับนุ่มๆวันนี้บอกเขาไป
ถ้าจะคุยก็คุยเลยนะครับผมต้อง
โอเคครับ
ไปต้มตับแล้ว
โอเคครับ
<laughs> มึงอย่าขำดิเฮ้ยมึงขำทำเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย
เออไอ้คิง
อันนี้ถ้า ไม่เคารพสถานที่ไม่เคารพเจ้าหน้าที่อันนี้จะใส่บิลให้นะครับ
ไม่เคารพยังไงนี่ครับผมก็นั่งผมก็ถอดรองเท้าให้เดีย
เราแจ้งให้คุณนั่งบนโซฟาครับ
ผมนั่งเป็นแต่แค่ไม้
ควรลุกได้ไหมครับ
โอ้ผมจะลุกแล้วนั่งนี่มันใช้เวลานานหลายสัปดาห์นะครับ
เรานั่งบนโซฟาครับ
บอกเขาอุ้มบอกเขาอุ้มเลยอุ้มเลย
อุ้มผมขึ้นไปได้ไหมครับ
มีใครอยู่ไหมอะตรงนั้นอะ นานี่แคทนานี่แคท เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ก่อนช่วยกันก่อน
มานั่ง คุย
ได้ได้ได้ตรงนั้นไม่น่าจะมีอะไร
ดีครับ
อ่าฮะ
โอเคถ้างั้นอันนี้ ทางวิทเลียกับ21เลดี้อันนี้ให้เขานั่งพื้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะไม่ติด
โอเคได้ค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ให้นอริได้ไหมนอริช่วย
มึงขู่เลยมึงขู่เลยว่าติดป้าติดป้ามึงขู่เลยมึงขู่เลย
ติดครับมีใครติดครับ
มึงถาม21เลยดิติดไหมจ๊ะคนสวย
ต้องสตาร์ทก่อนหรือเปล่าครับถึงจะติดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอา30 ล้านมาสตาร์ทไม่เป็นไรบอกไป
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอา30 ล้านมาสตาร์ท
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี่ครับ ไอ
มึงถามที่เสียงสั่นทำไมวะทีเอสถามดิไอ้น้องถามดิ
เสียงสั่นทำไมครับ ใช้ใจพูดเดี๋ยวครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นบอกว่า
ไม่ต้องตื่นเต้นครับไม่ต้องตื่นเต้น
ทั้งสามตระกูลนะครับลอง คุย กัน ได้ เลยครับว่าจะ
รีบบอกเขาขยับแจ็คหน่อยดิ
ทำไมพูดในวอลพูดผิวจังเลยครับทำไมเวลาพูดปกติทำไมเสียงดูสั่นๆนะครับ
TS จิบชาก่อนไหมคะ
แบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่าครับอันนี้
โอเค อันนี้เราลูปกันมาครบแล้วเนาะแล้วก็มีสามตระกูลที่เล่นอยู่ด้วยกัน ทีนี้อันนี้จะมาตกลงก็คือเรื่องไฟตรงถูกไหมคะ
ครับจาน
ค่ะทีนี้ไฟตรงอันนี้อยากเล่นกี่ไฟคะ
40บอก40
40ครับ40ไฟ
ได้สูงสุดคือ7ไฟค่ะ
แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกครับ
กี่ไฟดีคะ
ห้าไฟก็ได้ห้าไฟไป
ห้าไฟก็ได้ครับ
เสนอได้เลยค่ะ
ห้าไฟครับห้าไฟ
ทางวิทเลียกับ21 Lady ว่ายังไงคะ
ห้าไฟไม่ติดครับ
ครับเหมือนกันครับห้าไฟท์
เล่นเลยนะ
โอเคห้าไฟท์ค่ะ ทีนี้ในกรณีนี้มันมีทั้งมีสามตระกูลเล่นอยู่ด้วยกันเนาะอันนี้อยากไฟท์แบบไหนคะ
หนึ่งหนึ่ง
1-1 ครับ
แบบหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ถ้างั้นหนึ่งต่อหนึ่งคือ21ชายกับวิทิเลียเสร็จแล้วเป็น21ชายกับ20
<laughs>
21เลดี้ถูกไหมคะ
สวย
ครับจาน
ขออนุญาตพูดนะคะ
อันนี้ค่ะค่ะ
แต่ เริ่มต้นเลยคือเขาเปิดสองตระกูลพร้อมกันขอเป็น2-2-1ได้ไหมคะ
อย่ารู้มากครับป๊าอย่ารู้มากครับอย่า
ในเมื่อ
อย่า
เอสอย่า
ลูกก็ลูกสองตระกูลพร้อมกันอะ
รู้มากครับ อย่ารู้มากครับอย่ารู้มาก
ไม่ได้รู้น้อยนะคะ
ครับจาน
แล้ว21เลดี้ว่ายังไงคะ
ครับเหมือนกันครับเขาเปิดสองตระกูลพร้อมกันก็ควรต้องเล่น2-1หรือเปล่าครับ
เนื้อสองได้ไงพันธมิตรไม่ได้ไม่ใช่เหรอที่ไหนดิ
21ชายสะดวกไหมคะ
พันธบินไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับเล่น2-1ได้ไง
อันนี้อยู่ที่ตกลงค่ะ
ก็1-1นี่แหละครับ
ก็1-1นี่นะครับ จาน
อืมหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับจาน
<laughs>
ก็ความเห็นตามเดิมครับ2-1ครับ
1-1ครับจาน
ใช้กฎ
อันนี้ต้องฟังเสียง
TS เลยครับ
2-1ครับ
ส่วนมากหรือเปล่าครับ TS
ใช้กฎ TS เลยครับ
ห้ามพันธมิตรอะครับ
เพราะว่าตอนลูปก็เล่น
ห้ามพันธมิตร
ลูปสอง
อยากให้ TS พิจารณาตั้งแต่แรกนะคะว่าเหตุมันเกิดจากการที่เขาเปิดสองตระกูลพร้อมกันซึ่งตรงนี้เรามองว่าแบบว่ารูปแบบการเล่นมันก็ควรจะเป็น2-1เหมือนกับตอนที่ปล่อยให้เราไป
เขาชุบกันไม่ได้เลยครับ 1-1 เลยครับ ผมจะไปไฟท์แล้วครับ
1-1
ไฟกัน
ผมมีธุระต่อบอกไป
1-1ครับ 1-1ผมจะไปไฟท์แล้วครับผมมีธุระต่อ
โอเค ทีนี้ถ้าจะให้ตัดกลางนะคะ เดี๋ยว TS จะตัดเป็น2-1แต่ทางวิทเลียและ21 Lady ไม่สามารถชุบกันนะคะ
กลางยังไงครับเนี่ย 2-1ถ้าตัดกลางมันต้อง 1.5 ต่อ
กลางไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
1หรือเปล่าครับมันต้อง 1.5นะถ้ากลางอ่ะ
มึง มึงกลางไหนเนี่ย
อันนี้ story เราเริ่มมาที่2-1 นะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมเริ่มวิทยาก่อน1 นาทีที่แล้วผมค่อยไปเริ่ม21เลดี้ครับ
ผมเริ่มวิทยาก่อน 1นาทีที่แล้วแล้วก็
21 เขาเข้ามาเองไม่ใช่เหรอ
หลังจากนั้นก็21 Lady ต่อ หลังจาก 1นาที
แต่ว่าตอนที่คุณเปิดเรามี story อยู่นะคะ
มีใครอ่ะเราไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะครับผมไม่รู้อะ
เห็นว่าผมจะมีเขาได้ไงเขามีตี
แต่เอาง่ายๆเลยค่ะ TS คือพวกหนูขวัญเสียพร้อมกันค่ะ
ขวดอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
เอาเข้าเวฟดิเอาเข้าเวฟเอาเข้าเวฟ เขวเขวเสียเขว
อะไรนะครับขออะไรนะครับขออีกที
เขวอะไรเขวเขวเขว
ขวดเสียอะไรนะ
อะไรโขเขอนะครับ
ไอ้เหี้ยอะไรเขวเขว
คือแบบว่าพวกเราขวัญเสียพร้อมกันอะตอนที่พวกคุณวิ่งมาถืออาวุธด้านหลังเราอะ
21เลดี้ผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ผมก็เขาเข้ามาเองไม่ใช่เหรอผมทำอะไรพวกเขาไม่ได้อยู่แล้ว
ขวัญเสียคุณ
21 Lady ผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาเข้ามาเองนี่
นี่
แต่ว่าพี่ก็เลือกที่จะเปิดหนูหรือเปล่าคะ
เข้ามาเองอะไร
เปิดอะไรครับผมคุณมีปัญหาอยู่ไม่ใช่เหรอผมจะเปิดคุณได้ไงอะไร
เปิดอะไรครับคุณมีปัญหาอยู่ไม่ใช่เหรอผมจะไปเปิดทำไมอ่ะ
ก็พวกหนูโดนแทงนะคะอันนี้
ผมโดนนะผมโดน
ผมโดนครับ
เอาตรงกลางนี่แหละครับ TS 111เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ตรงกลางนะครับ1-1-1
2-1ครับ
ขออนุญาตตัดเป็น2-1นะ
<laughs> ตรงกลางตรง
แล้ว
ทำไมอะครับ
ไหนเลย
มันกลางตรงไหนเนี่ยครับ
แล้วอะไรวะแล้วอะไรมึงฟังกันดิแล้วอะไร
แล้ว แล้วอะไรนะครับแล้วอะไร
เดี๋ยว
เนื่องจากว่าทาง21ชายเข้าไปเปิดทางวิทเลียแล้วก็ทาง21 Lady พร้อมกันค่ะ
เปิดตอนไหนครับ พร้อมกันตรงไหนครับผมเปิดห่างกันตั้ง1 นาทีนะ
งั้นเล่นเลยนะห้าทีเล่นเลยนะห้าทีนะห้าทีเล่นเลยนะถ้างั้นนะเล่นเลยนะเนี่ยออกนี่ออกนี่
ตีเป็นพร้อมกันค่ะ
ออกนี่เล่นเลยได้ปะสองทุ่มได้ปะ
ขออนุญาตนะคะ
งั้นถ้า
ค่ะ
งั้นถ้าพร้อมกันก็5 นาทีเล่นเลยครับ 2 ทุ่มเล่นเลยครับ
ทางวิทเลียกับ21 Lady คิดว่ายังไงคะ
ต้องเล่นแล้วแหละให้2-1แล้วไอ้คิงกันดิเราดิ
แล้วสินสงครามนะคะ
ต้องเล่นแล้วแหละผมให้2-1แล้วผมเอาแก๊งละ30M อ่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราตกลงกันก่อนว่า
30M
เป็น5ไฟท์แล้วสินสงครามจะจ่ายกันเท่าไหร่คะ อันนี้สูงสุดอยู่ที่ 5M นะคะ
5M 5M
5M ครับ ตระกูลละ 5M ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตระกูลละ 5M ค่ะ
ผมเลือกสถานที่นะ
ผมเลือกสถานที่นะครับ
แล้วถ้าสมมติว่าทางฝั่ง21 Lady กับวิทย์ชนะก็คือฝั่งเราจะได้แค่คนละ2.5หรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นนี้หนูก็เสียมากกว่าสิคะ
ก็ใช่ก็2-1แล้วอ่ะ
ก็ 2-1ไม่ใช่เหรอครับ ก็2-1เองนี่ร้องอะไร
งั้นก็มา1-1ถ้างั้นอะ
แต่ว่าพี่พี่เลือก
งั้นก็มา 1-1ครับงั้นก็มา1-1ครับจาน
แต่พี่เลือกเปิดสองตระกูลนะถ้าหนูเสียหนูเสียมากกว่า
ใช่
แล้วก็เอาไปคนละ2.5ครับถ้า2-1
เอ้ยแม่นี่เขากลัวแพ้เหรอ
งั้นก็สองตระกูลตระกูลละ2.5ได้ไหมครับ
งั้นก็เท่าเทียมกันไหมคะ TS ตระกูลละ2.5ถ้า
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิได้ไง
ไม่ได้
เทียมกันก็หนึ่งดิหนึ่งหนึ่ง
ก็ตระกูลละ 5M ไม่ใช่เหรอครับ
TS
ถ้าอยากเท่าเทียมก็1-1ดิครับ
TS มองภาพรวมนะคะว่าเขาเปิดเราก่อน
โอเคทีนี้เดี๋ยว TS สรุปก่อนนะตรงเนี้ยเรื่องสินสงครามอ่ะที่ให้เราจ่ายกันคนละ 5M อะค่ะแล้วเขาจ่าย 5M อะเนื่องจากว่าเรา
เหมือนคุณทำน้ำหนักไม่ได้ค่าน้ำคุณไม่ผ่านอ่ะคุณก็ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมปะวะอันนี้เนาะ
กับตีกับทาง21ชาย ด้วยจำนวนคนอ่ะทางทั้งสองตระกูลอ่ะมีจำนวนมากกว่าอยู่แล้วค่ะ
สวยสวยสวย
ครับจานว่าไปครับ
สุดท้ายนะคะ TS คือมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้หรือเปล่าคะในเมื่อตัวเขาเลือกที่จะเปิดสองตระกูล
เฮ้ยใคร ใครเปิดอะไรครับใครเปิดแล้วคุณสวนไหมอ่ะคุณสวนก็ไม่พร้อมนี่1-1ไม่ได้
แล้วสวนไหมครับ
เดี๋ยวขอโทษนะคะถ้าจะพูดให้ลงมานั่งที่โซฟานะคะ
ไม่ผมเป็นตัวแทนครับผมนั่งอยู่ที่พื้นนั่นแหละครับ
งั้นหนูเสนอสินสงครามที่ M1 ครับ
คุยแล้วคุยไปแล้วคุยไปแล้วคิง
คุยไปแล้วนี่ครับ
คุยไปแล้ว
คุยไปแล้วนี่
แล้วทางวิทยเลียว่ายังไงคะ
กรณีที่เราจะเอา 5M ก็คือกรณีที่ถ้าฝั่งเราชนะฝั่งเราจะได้ตระกูลละ 5M เท่านั้นครับถ้าไม่ได้ก็
ก็1-1ดิครับก็1-1ดิ
1M ครับ
1M นี่ผมกระดิกนิ้วทีสองทีก็ได้นะ 1M เนี่ย
เอ้ยมึงบอกเลยเอาตรงกลางเลยเล่นเล่นเล่นจบจบเสียเวลาไป
เอาตรงกลางครับ
เอา
อาจารย์
เอาต่อเลยเอาต่อเลยเอาต่อเลย
ค่ะตรงกลางก็คือเล่น2-1แล้วสินสงครามคือจ่ายตระกูลละ1ตระกูลละ 5M
เออนี่แหละ
ถ้า
ครับนี่แหละครับกลางของจริง
21 ชายเป็นฝ่ายแพ้ ต้องจ่ายตระกูลทั้งสองตระกูลตระกูลละ 2.5M
ถูกครับอาจารย์
พี่เอสครับพี่เอสครับเมื่อกี้หนูเสนอ
อย่างเหี้ย
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับอาจารย์ถูกแล้วครับถูกแล้วครับถูกแล้ว
1M แล้วเขาเสนอ 5M
ตรงกลาง
ครับพี่
ไม่
ตรงกลาง
ตัดกลาง
เขาตัดกลาง
ตรงกลาง
คือเท่าไหร่คะ
แล้วอันนี้
ตรงกลาง
ตรงกลาง
คือตัด
เขาตัด
แล้วครับอันนี้
กลางอันนี้คือตัดกลาง
กลางแล้วเขาตัดกลางแล้วครับ 2-1 ก็ได้แล้วไง
กลางแล้วครับ ตัดกลางแล้วครับ
เออ
เออ
ให้เกียรติด้วยค่ะ
ตาม TS เลยครับผมให้เกียรติ TS ครับ
เอางี้เดี๋ยวฟังความคิดเห็นจากทางวิทยเลียค่ะอยากเล่นเท่าไหร่คะ
ตามที่พูดไปเลยค่ะถ้าสมมติว่าฝั่งเขาจ่ายครึ่งหนึ่งก็ขอเสนอเป็น 1M ค่ะ
1M แล้ว 1M ก็1-1นะงั้นนะเขาเลือกได้เหรอเขาเลือกไม่ได้ดิเขาเลือกไม่ได้เนี่ย
1M ก็1-1นะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวหรือเปล่าคะ
เขาเลือกไปแล้วไม่ใช่เหรอ2-1
เลือกไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
2-1คุณก็เลือก
นะไม่ได้เป็นการเลือก
ขออนุญาตตัดนะ ถ้าตัดกลาง ฝั่ง21ชาย 5M 21 Lady 1M วิทเลีย 1M ขอตัดที่ 3M ค่ะ ตกลงไหมคะ
ตระกูลละใช่ไหมคิงขาย
ตระกูลละสามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตระกูลละ3ค่ะ
สวยครับจาน
ได้ได้ได้เอาดิเอาดิเอาดิได้ได้ดิ
ได้ครับจาน
ค่ะอันนี้ครูดาวหมอ3
จัดไป
นาทีนะคะ หรือ
2 นาทีพอ2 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 นาที
2 นาทีครับ2 นาที
ได้ต่ำสุด3 นาที
2 นาที2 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 นาที
2 นาทีครับ
ได้ต่ำสุด3 นาทีค่ะสูงสุด
2 นาทีได้ไหม
ขอ2 นาทีได้ไหมครับจาน
ไม่ได้ค่ะ
ผมอยากได้2 นาทีครับ
ไม่ดิฮะเล่นเลยนะ
วิธีเรียกับ21 Lady ว่ายังไงคะ
3 นาทีได้ครับ
เล่นเลยเอาไปเล่นเลยนะไม่รอนะครึ่งชั่วโมงอะไรไม่รอนะ
งั้นถ้าครูดาว3 ทีออกไปแล้วเล่นเลยนะครับ ไม่รอนะ
สุดท้ายตรงนี้ก็ต้องตกลงอยู่ดีครับคนมีสิทธิ์เลือกคนเดียวแบบนี้หรอไม่ใช่หรือเปล่า
ปากโคตรดี
เอาใจจัด
ปากโคตรซิ่งอ่ะน่าโดนที่เป่งเลยด้วย
ที่กี่นาทีดีคะครูดาวหมอ
ปากโคตรซิ่งอ่ะ
3ครับ
โอเคถ้างั้นครูดาวหมอเป็น3 นาทีนะคะ สถานที่เป็นสถานที่ไหนดีคะ
มีที่ไหนบ้างวะ ที่แคบๆเหรอมีที่ไหนบ้างที่แคบๆเหรอ
ได้ทุกที่อ่ะพี่ได้ทุกที่อ่ะ
มีที่ไหนบ้างครับมีที่ไหนบ้าง
ตึกลุงผมเล่นตึกลุง
มีสนามบินคุกสนาม
ตึกแดงครับตึกแดงตึกแดงตึกแดง
ตึกแดงครับ
เลือกสองที่ค่ะ สนามบินคุกหรือว่าสนามบินล่าง
คุกคืออะไรพี่
สนามบินคุกที่ไหนครับ
สนามบินคุกคือที่ไหนนี่จาน
เล่นกันในคุกเหรอครับ
ผมเพิ่งออกมาให้ผมกลับเข้าไปข้างในอีกแล้วครับ
ขอโทษค่ะ สนามบินบนค่ะ
สนามบินล่างก็ได้ครับ
โอเค
สนามบินล่าง
สนามบินล่างค่ะ
ที่น้อยเกินบางทีที่เล่นน้อยเกิน
ถูกครับจาน
ค่ะ เวลาเริ่มกี่โมงดีคะ
ออกไปเริ่มเลยครับ
สองทุ่มยี่สิบครับ
โอ้โห
โอ้โหเล่นดึกเกินผม
ว่ายังไงคะ
ผมต้องไปต้มตับหลังบ้านเนี่ย
สองทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้โหแล้วถ้าถามเรา
ก็ออกไปมันก็ยังหลังออกเทียบ15 ทีก็ยังตี
หลังไอ้ดอกไปครับหลังไอ้ดอกเพียหลังไอ้ดอกหลังไอ้ดอก
หลังไอ้ดอกจบครับ
หลัง airdrop ลูกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหลังไอ้ดอกจบอะ ลมเล่นด้วยนะลมเล่นด้วยนะ
โอเคถ้างั้นเป็นสองทุ่มครึ่งนะคะ
รู้ได้ไงครับว่า airdrop มันจบ
ถามทำไมวะ
สองทุ่มสิบห้าจบอะ ผมบอกแล้วผมคุยกับเทียนไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันไม่ค่อยทางกับเราอะ
สรุปไหมคะตก สองทุ่มครึ่งนะ
สองทุ่มยี่สิบครับแค่นั้นแหละ
สองทุ่มยี่สิบครับ
โอเคอันนี้ วิทิเลียกับ21ชายเสนอสองทุ่มยี่สิบ แล้วก็
สองหนึ่งแล้วมันสองหนึ่งแล้วจะมาก้อเกื้ออะไรมันสองหนึ่งแล้ว
อันนี้กำลังสรุปค่ะ
โอ้ย
21หญิงเสนอสองทุ่มครึ่งถ้างั้นเป็นสองทุ่มยี่สิบนะคะ
ครับ
โอเค ถ้างั้นหลังจากออกจากห้องนี้ค่ะยังไม่สามารถไฟท์กันได้นะคะ
ครับจาน
เอาเงินให้ใครครับจารย์
ใคร ใครจ่ายสินสงครามคะ ค่ะเดี๋ยวรบกวนจ่ายที่
เอาให้ใครครับจารย์
TS ผมเหลืองได้เลยค่ะ
ไหนเหลืองไหนครับเนี่ย
เห็นแต่สีทองสีออกเฉดขาวๆอะครับ
ด้านหลังค่ะ
มีผมงอกแซมนิดหน่อย
ปะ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 
เอ้ยดับบอลเล่นได้อยู่ทั้งนั้นนะเล่นดับบอลเดี๋ยว รอรอ